แล้วก็เนื้อปลานะคะ ข้าวเบือคือข้าวเหนียวแช่นะคะ ผงชูรสนะคะ ใส่แบบพอประมาณพี่น้องนะคะ กะกะเอาค่ะ หม้อแล้วก็ใส่รสดีนะคะสิใส่แต่ชูรสค่ะ น้ำล้างโคกค่ะพี่น้องใส่ลงไปค่ะ ผักใส่น้อยผักกระแยงค่ะมีผักกระแยงผักอีตูนะคะสิใส่ทีหลังนะคะสิใส่รอบสุดท้ายรอบที่ปลาสุกแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาเปิดไฟค่ะ เปิดไฟแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ประมาณ15นาทีค่ะ แล้วก็พลิกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ อีก5นาทีกับประมาณนี้คือปิดฝาแล้วนะคะเห็นไหมคะไฟกลางค่ะ ปิดฝาแล้วนะคะ โอเคค่ะนี่ค่ะหมกอีสานเฮา แล้วๆนะคะ นี่หมกปลาค่ะ เด้อ จำน้ำมันหน่อยหนึ่ง คำใหญ่ๆเลย แซ่บ